อรุณสวัสดิ์ครับ ทุกคนทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส่วยบักขามส้มบ้านขามหนองกี่ สำหรับผู้ที่มีดนตรีในหัวใจบ่จำกัดวัยและอายุ มื้อนี้บ่ได้เล่นดนตรีครับ แต่มามาตามติดชีวิตนกน้อยที่กำลัง เอ่อ กกไข่ กำลังฝักไข่ลูกๆนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาแปดโมงกว่าๆนะครับ แม่นกก็ออกไปหากินพูดกลับมาแล้วครับคุณเห็นแต่กำลังเซตอันจะง่อยปากอยู่ข้างหลังห้างนกนะครับ ตัวน้อยๆนะครับก็แม่นกก็สิออกไปหากิน เดี๋ยวแม่นกก็สิกลับมานะครับ เดี๋ยวสิบินกลับมานะครับ ถ้าเบิ่งน้องๆหนูๆเด็กๆครับ เราวันนี้มาตามติดชีวิตนกน้อยนะครับ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Little Eaten Bee นะครับ มาตามติดชีวิตนกน้อย ดูว่าตอนเช้าๆแม่นก เอ่อ ไปทำอะไรบ้าง แม่นกไปไหนมาบ้างนะครับ เราก็มาดูกันนะครับ แม่นกก็จะออกไปหา น้ำผึ้งน้ำหวานนะครับ นี่เริ่มกลับมาแล้ว คุณแม่เริ่มกลับมาแล้ว ดูครับ ดูครับ คุณแม่บินมาแล้ว บินมาแล้ว คุณแม่บินมาแล้วครับ คุณแม่จะกลับมาที่รังแล้วครับ อ่า กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับ นี่กลับมาแล้ว แล้วก็ออกไปอีกแล้วครับ แล้วกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งคอยดูนะครับว่าคุณแม่นะครับ จะบินกลับมาหรือไม่ นี่มาลุ้นกันครับ น้องๆหนูๆเห็นไหมครับ เรามาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับว่าแม้แต่นกเองนะครับ ก็เป็นห่วงลูกน้อยขนาดไหน อ่านู่นครับ นู่นครับ อยู่ข้างหลังนู่นครับ คุณแม่กำลังมา ส่วนคุณพ่อนะครับ ตัวคุณพ่อเอง นี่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 เห็นไหมครับ คุณพ่อก็จะมีคางสีดำ ท้องนะครับ สีเหลืองนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ค่อนข้างจะไกลนิดหนึ่งนะเด็กๆมองเห็นไหมครับ บริเวณใต้รอบคอก็จะเป็นสีดำส่วนท้องจะเป็นสีเหลือง ส่วนคุณแม่นะครับตัวคุณแม่เองนะครับบริเวณคางก็จะเป็นสีเหลืองท้องก็เป็น สีเหลือง ส่วนคุณพ่อบริเวณท้องบริเวณใต้คอก็เป็นสีดำ แล้วก็เป็นสีเหลืองนะครับ ข้างบนก็เป็นสีเทานี่คุณแม่บินมาแล้วครับ เรามารอดูกันมาลุ้นกันนะครับว่า นกจะเห็น เราไหมนะครับ เรามาศึกษาชีวิตมาเรียนรู้ชีวิตนกตัวเล็กๆกันครับน้องๆหนูๆครับ ดูสิครับว่า เ, เจ้า Little Eaten Bee เนี่ย จะฟักไข่สำเร็จไหม จะมีลูกๆออกมาให้เราเห็นไหมครับ การรอคุณแม่กลับมา แม่นกกลับมานะครับ ก็อาศัยเวลา นิดหนึ่งก็จะ อาจจะต้องหยุดนะครับหยุดถ่ายแล้วก็ สลับกับรอตอนแม่นกกลับมาเราก็จะเริ่มถ่าย นะครับเพราะว่าถ้าจะถ่ายรวดเดียวเลยนะครับ เมมโมรีเต็มไม่พอนะครับ ก็ ต้องหยุดหยุดถ่ายๆนะครับ น้องๆหนูๆก็อดใจรอดู แม่นกนะครับ ตอนแม่นกบินกลับมาดูนะครับว่า แม่นกจะ กลับมาตอนไหนเอ่ย มาลุ้นกันนะครับ เมื่อกี้นะครับพ่อนก ก็ บินกลับมาดูแม่นกนะครับซึ่งไม่เจอแม่นกอยู่ในรัง ก็บินวนๆวนๆเวียนๆอยู่ แถวบริเวณนั้นแล้วแม่นกก็กลับมาพอดีนะครับ ทำให้เห็นความแตกต่างระหว่าง แม่นกกับพ่อนก พ่อนก ก็จะมีขนสีดำใต้คางตรงจะงอยปาก และมีขนสีเทาด้านบนส่วนบริเวณใต้คาง ลงไปถึงท้องนะครับ ก็จะมีสีเหลืองอ่อน เหมือนกับแม่นกส่วนแม่นกไม่มีสีดำปนระหว่างใต้คาง แม่นก จะมีสีเหลืองตั้งแต่ใต้คางลงไปยันท้อง นะครับจะมีขนสีเหลือง บริเวณส่วนหัวก็จะเป็นสีเทาตั้งแต่ส่วนหัวไปถึงส่วนหางเลย เด็กๆดูแล้วว่า นกตัวไหนเป็นตัวผู้ นกตัวไหนเป็นตัวเมีย ตัวไหนเป็นแม่นก ตัวไหนเป็นพ่อนก ก็ลองสังเกตดูนะครับ ตามที่ ได้บรรยายให้ฟังแล้วนะครับ ว่า นกตัวไหนคือพ่อนก นกตัวไหนคือแม่นก เรามาลุ้นกันครับ พ่อนกกับแม่นกยังชวนกันไปหากินอยู่ยังไม่กลับมาเลยนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่าพ่อนกกับแม่นกจะกลับมาตอนไหน พ่อนกจะบินกลับมาส่งแม่นกไหม มาดูกันครับ เด็กๆมาลุ้นกัน แม่นกเริ่มบินกลับมาแล้วนะครับ เด็กๆ แม่นกเริ่มบินกลับมาแล้วครับ นู่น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 โดดอยู่นู่นครับ นี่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 เริ่มบินกลับมาแล้วครับ เข้ารังแล้วครับ นี่บินกลับมาแล้ว หลังจากที่ไปกินน้ำหวาน ก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที โดยประมาณนะครับ เห็นไหมครับ เด็กๆสังเกตดูไหมครับ แม่นกจะมี ขนสีเหลืองตั้งแต่จะงอยปากใต้คาง ไปจนถึงท้องนะครับ ถ้าเป็นตัวผู้บริเวณที่เป็นสีเหลืองตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นสีดำ นะครับ ถ้าเป็นพ่อนก จะมีความแตกต่างนิดหนึ่งคือมีสีดำปนนะครับ แม่นกก็จะกก ไข่อยู่ในรัง นะครับ เห็นไหมครับ เด็กๆเห็นไหม เห็นนกตอนบินมาไหมครับ ส่วนพ่อนก ยังไม่กลับมาเลยครับ สงสัยไปหาอาหารอยู่ครับ เด็กๆครับ เพื่อนๆครับ มาดูกันครับ นี่ ให้ดูด้านนี้นะครับ เพราะว่า ด้านที่ถ่ายตั้งแต่เริ่มต้นตอนแรกนะครับ อยู่ด้านหลัง ก็จะ ไม่เห็นนะครับ ว่าแม่นก เข้า มีประตูบ้านทางไหนนะครับ นี่มาดูมาดูมาดูชัดๆเห็นไหม แม่นกจะทำความสะอาดลิ้น ก็จะแลบลิ้นออกมาเป็นระยะระยะ บริเวณที่ ถ่ายนะครับวิดีโอก็จะ อยู่ข้างๆหน้าต่างห่างกันประมาณ แค่ สิบห้า เซนนะครับ ซึ่งนกไม่สามารถจะมองเห็นหรือผ่านกระจกนะครับ สีชาได้ หรืออาจจะเห็นนะครับ แต่ก็เห็นลางๆ ก็เลยทำให้ได้ถ่ายอย่างใกล้ชิดนะครับ นี่เด็กๆดูเอานะครับ ดูเอานะครับ นี่นี่เห็นไหมแม่นกก็จะทำความสะอาดลิ้นเป็นระยะระยะระยะ น่ะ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 ทำความสะอาดลิ้นอีกแล้วครับ หลังจากที่แม่นกนะครับ ไปหาน้ำหวานกินนะครับ เอาละครับ เด็กๆครับ เดี๋ยวเราจะมาตามติดชีวิตนกน้อยใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เราจะมาดูนกกันตอนที่แม่นกพาลูกนกนะครับ หรือป้อนอาหารลูกนก แล้วก็ดูแม่นกพาลูกนกบินต่อไป สวัสดีครับ นกน้อยขอลาไปก่อนนะครับ เด็กๆครับ สวัสดีครับ